อรุณสวัสดิ์ค่ะ ชาว YouTube kanyakorn 29 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาเดินป่าอีกแล้วนะคะที่รัก ป่าสวยงามนะคะ มารุ้นหาเหตุการณ์ออกกำลังกายในป่านะคะ ป่านี้กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องกว้างใหญ่มากนะคะยายก่อนเสียว่ายางออกจากไก่ทางเลยค่ะเพราะว่ายายกรกลัวหลงป่านะคะ เพราะป่ามันกว้างมากเดินไปเท่าไหร่ก็ไม่สุดนะที่รัก กว้างมากค่ะเขาก็สิเดินเข้ามาพ่อประมาณสมควรนะคะ แล้วเราก็จะเดินรอบรอบกลางๆทางไปค่ะบ่ออกมาไก่ทางเพราะว่าเรากลัวการหลงป่านะเพื่อนๆนะ ป่ามันกว้างจริง ๆ ค่ะ เป็นเทือกเขายาวเหยียดไปนะคะ มุมไหนก็มุมไหนพี่น้อง เงียบสงัดนะคะ ธรรมชาติล้วนๆค่ะ สีขาวด้านหน้านู้นคือมอสนี่ค่ะ มันเป็นเสาขึ้นมาแล้วมันก็ออกดอกพี่น้อง เห็นไหมคะ มันเป็นเสาขึ้นมาแล้วมันก็ออกดอกสีแดงสวยงามทีเดียวเชียวนี่ ชมกันจะๆเลยค่ะนี่พี่น้องปะการังบนโคกปะการังกลางป่าใหญ่ออกดอกเจ้าค่ะ มันช่างน่าทึ่งอะไรขนาดนี้ พี่น้อง มันสวยแปลกๆไหมล่ะ โอ้ไปแล้วค่ะ พี่น้องดูสิหญ้าแปลกๆบนโขดหินเจ้าค่ะ มันเหมือนกับอยู่ใต้ท้องทะเลเลยไหมพี่น้อง เนี่ย มันแปลกมากนะคะ มันก็มีชีวิตชีวาของมันเนี่ยหญ้าพวกเนี้ยหญ้าอะไรอ่ะยี่กรว่ามันน่าจะเป็นหยุกยาทานังนะ นี่นะดูสิพี่น้องต้นเล็กๆอ่ะสวยมาก อุ๊ย ชอบใจอ่ะดูสิอุ้ยมันป่าอุดมสมบูรณ์มากเลย มันเกิดต้นพวกนี้ขึ้นมานี่มันสวยมากเลยนะพี่น้องนะ ดูสิ อุ้ย ไปค่ะ ชมมอดขาว มอดขาวกลางหุบเขานะคะ สวยเกินคำบรรยายค่ะที่รักมันสวยมากนะคะ ชมแล้วชมอีก ไปอยู่มุมไหนเขาก็สวย สวยเกินคำบรรยายจริงๆ มอสขาวค่ะทำไมเขาเกิดมาสวยขนาดนี้แล้วเขาก็นุ่มนะคะ ต้นเขานุ่ม จับมือนุ่มเลยค่ะ เขาสวยมาก สวยเกินคำบรรยายจริงๆพี่น้อง ธรรมชาติสร้างสรรค์ผ้าส้มสวนมด ผ้าชมอันมอดขาว พี่น้องงามกับงามโพดงามเกินเนาะค่ะเจ้าอ่อนแต่สะอ่อนแท้เขาเกิดมายังไงพี่น้อง มอดขาวหรือว่าปะการังนะคะปะการัง กลางป่าค่ะ ไม่ได้อยู่ที่ทะเลแต่อยู่กลางป่า อยู่กลางภูเขาเหล่านี้นะคะ โอ้โหดูสิพี่น้องดูนุ่มนุ่ม เขานุ่มมากอะ่ะ เห็นไหมคะ อู้มันสวยอ่ะ น้องช่างสวยจริงๆเลย ชมให้สุดใจไปเลยพี่น้องปะการังเจ้าขาสวยมาก ให้เขางามอยู่นี่แหละพี่น้อง ไปค่ะเอาไม่ชอบนิดหน่อย โอ้ยสะใจสะใจสวยมากเลยค่ะ เยอะด้วยนะนู่นน่ะ ภูเนี้ยเต็มเลยค่ะ ไปค่ะพี่น้อง เล่นกับมอดขาวหน่อยสิ พี่น้องมันเป็นนุ่มๆมา มันนุ่มแล้วมันสวยงาม อย่างเนี้ย อุ้ยถอนไปตกแต่งดีไหมเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ ไม่ก็ทำไมหล่อนเกิดมาสวยงามอย่างนี้ เล่นกับมันสิคะมันสวยค่ะ น้องเห็ดเกิดสวยมากค่ะ ดูที่น้องเห็ดอยู่สิคะ นี่ สวยอยู่บอกใครเชียว อ่ะ อยู่นี่นะน้องเห็ดไปแล้วจ้า พี่น้อง ถอนขึ้นมาหน่อย เออ เดี๋ยวห้องค่อยไป พี่น้อง บกขานดอกเก็บไปโลดดีสิตายสนุกสนาน
มินิยาพอเฮอัดกอนที่ฉันว่าหนูจะไม่เก็บแล้ว
พี่น้อง เก็บไปมันมีให้เก็บเดี๋ยวมันก็ไหวบ่มีให้เขาเก็บโลดเด้อ พี่น้อง ไปจ้า เต็มกระตาน้อยแล้วจ้าพี่น้อง เห็นไหมคะ เห็ดในป่ามอสน่ารักแบบนี้ นี่ พ่อได้ซุปแล้วเด้พี่น้อง ไปกันค่ะ